ไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดียังไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมาแค่ไหน ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่ง ไหนที่ผิดถึงต้องเปลี่ยนไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไปทุกความรู้สึกดีๆใจเราตรงกันแท้ๆแต่กลับต้องทนได้รักฉันน่าจะปวดจริงๆ แต่ก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมาแค่ไหน ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องเปลี่ยนไว้ลึกๆแค่ นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไป ทุกความรู้สึก Yeah. Oh, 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 oh. ความรู้สึกดีๆที่ไม่อาจบอกใครนะครับผม ก็ได้จบไปเป็นเพลงของฟลุคเองนะครับที่ อยู่ในสังกัดของ Exact นะครับเป็นเพลงจากละครเรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอนะครับ <laughs> ก็ถ้าใครที่ยังจำกันได้นะครับก็คงจำฟลุคได้ในบทบาทของนักแสดงนะครับผมแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับ ก็คงจะได้ติดตามผลงานนะครับทางด้านเพลง ของฟลุคบ้างนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนแปลงบทบาทขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับ พอดีเหงื่อเข้าตา แสบมากนะครับเพราะเครื่องสำอางค่อนข้างเยอะนะครับ นอนดึกก็เลยต้องแต่งหน้านิดนึงเพราะหน้าโทรมเลย <coughs> ติดตามได้นะครับสำหรับผลงานเพลงนะฮะของฟลุคนะครับผมต่อไปก็คงจะ ไม่ได้ใช้ชื่อฟลุคเดอะสตาร์แล้วนะครับผมแต่ว่าจะเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นงานท้ายๆแล้วนะครับที่ฟลุคจะได้ร้องเพลงความรู้สึกดีๆที่ไม่อาจบอกใครนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ต้องขอขอบคุณมากแล้วกันนะครับผมแล้วก็วันนี้มีอีกหนึ่งบทเพลงมาฝากนะครับเป็นเพลงของพี่เบิร์ดนะครับผม